ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูล ห้า ต่อ หนึ่ง ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ยิงกระจุย ห้า ลูก เกมนี้ใครยิง ใครจ่าย มาดูกัน นาที ยี่สิบหก แฟรงก์เฟิร์ต หนึ่ง ต่อ ศูนย์ ผู้ทำประตู ราสมุส คริสเตนเซน แอสซิสต์ มาริโอ กอตเซ่ นาที สามสิบห้า ลิเวอร์พูล หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ผู้ทำประตู ฮูโก เอกิทิเก้ แอสซิสต์ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน นาที สามสิบเก้า ลิเวอร์พูล สอง ต่อ หนึ่ง ผู้ทำประตู VirgilvanDijk แอสซิสต์ โคดี้คักโป นาที สี่สิบสี่ ลิเวอร์พูล สาม ต่อ หนึ่ง ผู้ทำประตู อิบราฮิมา โคนาเต้ แอสซิสต์ โดมินิก โซบอสไล นาที หกสิบหก ลิเวอร์พูล สี่ ต่อ หนึ่ง ผู้ทำประตู โคดี้คักโป แอสซิสต์ ฟลอเรนเวิร์ส นาที เจ็ดสิบ ลิเวอร์พูล ห้า ต่อ หนึ่ง ผู้ทำประตู โดมินิก โซบอสไล แอสซิสต์ ฟลอเรียนเวิร์ส เกร็ดที่น่าสนใจ เวิร์สทำแอสซิสต์ได้ สอง ประตู โรเบิร์ตสันทำแอสซิสต์ส่งให้ฮูโก เอกิติเก้ยิงประตูแฟรงก์เฟิร์ต ใช้กฎยิงใส่ทีมเก่า ลิเวอร์พูลยิง สาม ประตูใน เก้า นาที ทำประตูจากลูกโหม่ง สอง ลูก คุณคิดว่าใครคือ Man of the Match คอมเมนต์ไว้เลย ถ้าชอบไฮไลท์แบบย่อยง่าย กดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเกมหน้า